สวัสดีครับกับรายการ Rayongwit Admissions นะฮะ EP 20 นะครับผม วันนี้นะ ผมอยู่กับอดีตเด็กเอ็นสองท่านนะฮะ ก็คุณนุชกับคุณเลยครับ สวัสดีครับนี่
เอาละเริ่มละมันเริ่มแล้ว
คุณ อะไรนะ มึงล้าลางคนแก่กันแล้วมึงอ่ะ
เออเริ่มแล้ว ปราโมทครับผม
เริ่มแล้ว
โอ้ย
คุณปาโมดนะ
ปราโมทแสนสอน
ครับผม
นักร้อง
อืม
ดารารุ่นเก่า
ครับผม
ที่ตกเวทีไปแล้ว
ก็อยากจะถามคุณนุชสักนิดนึงครับว่าคุณนุชได้เคยสอบเอ็นไหมครับ
หลานเล่น เคยค่ะ
คณะอะไรครับ
ตอนนั้น6คณะนะคะ
มีอะไรมั่งครับ
ไม่มีอะไรนะลูกค่ะ
มีอะไรมั่งครับ
ที่ดิฉันเอ็นใช่ไหมคะคณะแรกที่ดิฉันเลือกเนี่ยบัญชีธรรมศาสตร์บัญชีจุฬาแล้วก็ ศึกษาศาสตร์นะครุศาสตร์ธรรมศาสตร์ศึกษาศาสตร์มสวค่ะทั้งหมด6คณะค่ะ
หกคณะนะครับ และติดสักคณะไหมครับ
ก็ติดสิคะ ติดสิคะ
ครับ
คุณจะดูหลักฐานไหมล่ะคะ
ดูถ้าคุณเอามาผมจะดูครับ
คือต้องเป็นพรุ่งนี้อะค่ะเพราะลูกอยู่ที่บ้านค่ะลูกรับปริญญา
ครับผม แล้วทำแล้วปัจจุบันทำไมไม่ประกอบอาชีพที่คุณเอ็นเข้าไปอะครับ
เออ ดิฉันสอบติดครุศาสตร์ต้องเป็นครูใช่ไหมคะดิฉันคิดว่าเงินเดือนมันน้อยมากอะค่ะไม่พอกินนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ดิฉันก็เลยต้องทำอาชีพอื่นดีกว่า
ครับเลยเปิดร้านซักรีด
ก่อนหน้านั้นดิฉันทำงานค่ะทำงานกับบริษัท
ครับบริษัทอะไรครับ
ฉันผ่านมาบริษัทหลายบริษัทมากเลยอะค่ะกว่าจะมาถึงตอนนี้นะคะเพราะว่า ดิฉันเป็นเซลล์มือปืนรับจ้างอะนะคะก็ฉันก็รับงานไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ที่ไหนให้เงินดีก็ไป
ก็ทั้งหมดทั้งมวลอันนี้นะจะแสดงว่าคุณนุชเรียนมปลายแผนศิลป์คำนวณ
ใช่
ครับผม แล้วไม่อ่านหนังสือพวกวิทย์เรื่องของวิทย์คณิตนั่งอะครับ
ดิฉันชอบเลขอย่างเดียวอะค่ะ วิทยาศาสตร์ดิฉันไม่ชอบดิฉันถึงเลือกศิลป์คำนวณอะ
ครับขอบคุณมากครับ <laughs> ก็ขอบคุณมากครับ ครับ
คุณยิงคำถามดิฉันแค่นี้เหรอคะ
ครับผม
จะขนมาทำไม แม่ไม่เข้าใจ
แล้วมาถึงคุณปราโมทบ้างครับ สวัสดีครับ
เอาแล้วมึง
เอาแล้วมึง
ผม มีคำถามแต่ผมไม่มีคำตอบไม่รู้จะตอบอะไรไง
มีครับ
ผมไม่มีคำตอบไง ผมไม่มีคำตอบมันคิดไม่ออกเลย
เออ เออเคยเอ็นไหมครับ
ไม่เคยครับ
ทำไมครับ
อ๋อก็ไม่ได้เอ็นนะครับ
ทำไมครับ
ก็ ไม่ได้เรียนไปทางเอ็น
เออ มอนตอนมปลายคุณเรียนแผนอะไรครับ
มปลายปลายไม่ได้เรียนครับเรียน
ม.3ค่ะม .3 แล้วก็จบ
แค่มจบให้มสามครับ
ต่อเทคโนค่ะเทคนิคอะค่ะ
ต่อเทคนิคปวชจบสาขาอะไรครับ
จบ
ที่เขาตีกันบ่อยๆอะค่ะที่เป็นหัวโจก
เออ
ที่เขาตีกันนะคะที่ว่าเขายกพวกตีกันนะคะโรงเรียนนั้นนะคะ
อืม ยังไม่จบสักสถาบันเลย
ครับผมปัจจุบันนี้ทำงานอะไรครับ
ทำงานบริษัทเนี่ย
ครับผมและเขารับเหรอครับ
อ้าว
เอา
ความสามารถเขาไม่
เออประสบการณ์ครับเรียนมาก็ไม่ได้ใช้อะ
โอ้ย
อู
ครับผม
หมดปีแล้วลูก
อูระวังโดนลุงเตะปากนะลูก
ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ปานุชช่วยอะไรไม่ได้นะ
เอาละครับในที่นี้ก็คือตัวอย่างของเด็กเอ็นนะฮะซึ่งผมยกตัวอย่างให้สองคนนะ
มัน พอกูบอกว่าทำไมไม่เรียนนิเทศเท่านั้นแหละมึง
ก็
คืออูคะอูไปสอบตั้งแต่แพทย์ยันวิศวะตั้งแต่วิทยาศาสตร์
มา ไปจี้จุดมันจะเรียนนิเทศตั้งแต่แรกฉันห้ามมันไว้มันบอกว่าเรียนมาทำไมสายวิทย์แล้วไปแย่งเขา มันก็เลยมีปัญหาคาใจอยู่แกไปถามูจี้จุดมาทำไม
อ ถ้าอูเป็นเด็กนิเทศอ่ะหนึ่ง อูต้อง เป็นคนที่แบบ รับฟังคนอื่นแล้วต้องแบบเป็นคนที่แบบเข้ากลุ่มสังคมต้อง
พี่เบียร์ไหมคะ
อ๋อมีนะครับผม
เป็นอะไรอย่างเงี้ยอูเข้าใจไหมแบบ มันอยู่อย่างนี้ไม่ได้อ่ะป้าพูดไม่ได้อ่ะป้าพูดไม่ถูกอ่ะอูจะต้องแบบกระแดกกว่านี้
ยังไงครับ
ไม่เป็นกระเทยก็แรดไปเลยอะไรเงี้ยอูไปเรียนนิเทศ
ไม่เป็นกระเทยก็แลดไปเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้นิเทศที่รวยๆก็ส่วนใหญ่เป็นกระเทยเยอะนะ
เป็นกระเทยเหรอ
เออ
โอ
อูอยากเป็นกระเทยไหม
้ ไม่อยากเป็นกระเทยครับเป็นผู้ประกาศข่าวชายแท้แมนๆก็พอ
อูไม่ต้องไปแย่งเขาหรอกหน้าตาเราไม่ผ่านคนอื่นเขาหล่อ
ทำไมครับ
แกพูดทำร้ายจิตใจลูกฉันมากเล
ๆหน้าตา
โอ้โ
ย
ห้ามให้ความหวังมันเด็กที่ให้ความหวังมันผิดหวังเดี๋ยวมันจะเสียใจเยอะ
ห ครับ
เรามาดีละไปเป็นด็อกอะดีแล้วลูกเอ้ย
ทำไมครับ
อ่ะ อีกหน่อยก็เขามีแต่คนเรียก ด็อกครับด็อกครับ
ครับ
ศาสตราจารย์ไปนู่นเลยไปทางนู่นเลยดีไหม
ดีครับ
เออฮะ
เก่งๆอย่างเงี้ยน่าจะไปเป็น นักเคมีนักวิจัยเป็นอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าไม่น่ามาทำงาน
ใช่แต่ว่า
ราชการบริษัทอะไรหรอกทำไม
เมืองไทยมันไม่ เมืองไทย
เมืองไทยไม่เปิดรับ
ไม่ค่อยประสบ
เมืองไทยไม่เปิดรับนักวิจัยเปิดรับแต่คนทำงาน
แล้วอูอยากเป็นอะไรทุกวันนี้อูสรุปได้ยังเนี่ย
ก็น่าเป็นนักวิจัย
ก็ไปเรียนเมืองนอกเลยครับ
ไปสอบไปลูกไป
สอบจริงทุน
เออนั่นแหละ
ดีเลยครับขอบคุณมากครับก็ในโอกาสนี้รายการ Rayongwit Admissions EP ที่ 20 นะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ขอกำว่าสวัสดีครับ